วันนี้เราก็มากินข้าวตอนเช้าๆอีกเช่นเคย จะให้ดูว่ามีเมนูอะไรบ้าง เมนูนี้ก็คือ ผัดเผ็ด หมูกรอบเช่นเคย อร่อยอย่างเดียว น้ำปลาเออ วันนี้สดใสหน่อย ธรรมดา โอ้โห น้ำปลาเน่าเน่า อันนี้ปลาหวาน เฮ้ย ข้าวแห้งกะเพรากุ้งเว้ย แล้วก็จะมีผักแหนง มีผลไม้ กินข้าวกันดีกว่าช่วงเช้าๆ เหมือนเคย อืม วันนี้น้ำปลาทำมาสดใสมากเลย น่ากิน แต่มันชอบแกะน้ำปลาเลย มันชอบเลอะ
จะบอกว่าให้แกะให้ด้วย
เบื่อ โดนแกะให้ด้วยอีกต่างหาก โอ้ ทำมาเลอะมากเลย ทำไมเขาทำถุงน้ำปลามาแบบ เลอะอะ เวลาแกะมันชอบเลอะ เทตรงไหน
ที่ของพี่อ่ะ
เช้าๆกินข้าวกันยัง วันนี้อู่ปิด หนึ่งวัน โอ้โห ดูเลอะมากเลย ทำอะไรขนาดนี้วะเนี่ย แฉะไปหมด น้ำปลามันก็เค็มเค็ม
น้ำปลาไม่เค็มก็บ่นเราอีก
ต้องไปล้างมืออีก เปียกแฉะไปหมด
อมแล้วดูด
เค็ม ต้องไปล้างมือก่อน มาเราล้างมือมาแล้ว เข้ามาซอยกันต่อ ผัดเผ็ด หมูกรอบ ผัดเผ็ดน้ำพริกอันนี้เขาก็คล้ายๆน้ำพริกแถวๆบ้านผมนะ น้ำพริกคล้ายๆกัน รสชาติพอใช้ได้ แต่ว่าดูเลยเนี่ย บางอันก็กินไม่ได้เลยไอ้ หมูกรอบ แต่ว่าตรงเนื้อแดงนี่โอ้โห แข็งแบบบางทีก็นุ่มดี บางทีก็ น่าจะวันแรกก็คงจะนุ่มหน่อยนะ พอนานๆไปก็แข็งหน่อยอะไรเงี้ย ก็เลือกเลือกกินเอา คือไม่ได้กินได้ทั้งหมดอ่ะ ก็ไม่เข้าใจเขาทำอะไรของเขา คนขายของก็น่าจะมีความเข้าใจหน่อยว่าหมูมันน่าจะแบบ กรอบนอกนุ่มในอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าโอ้โหเหนียวแต่แบบ อืม ไม่แข็งเลย วันนี้แสดงว่าหมูเก่า ไอ้หมูกรอบเนี่ยมันก็มีใหม่มีเก่า เขาทำไว้ทิ้งเขาก็รอขายได้สองสามวัน อืม ปลาหวาน อืม จะว่าเขาทำมันปักจากปลาข้างเหลืองก็ไม่ใช่ มันเหมือนปลาแป้นทะเลอ่ะคล้ายๆกัน อืม ไม่รู้ว่าเขาทำมาจากปลาอะไร เขาก็แล่แล้วเอาก้างออกบ้าง อืม มีผักแหนม <laughs> บรรยากาศดีมากที่นี่ มีเสียงนก น่าจะเป็นนกเขาอะร้องอย่างนี้ แข็ง เดี๋ยวเถอะ ถ้ายังอยู่เขตในเมืองอย่างเงี้ยสบายหน่อยตรงที่ว่า มีรถส่งไง ไลน์แมน แมนก็แก๊ปอะไรเงี้ย เมื่อคืนที่ไปร้านนั้นเห็นไลน์แมนจอดอยู่เต็มเลย
ใช่ ไลน์แมนชอบไปอยู่แถวนั้นเพราะว่า เขาจะมีเลี้ยงไลน์แมนบ่อยๆ เลี้ยงข้าวอ่ะ เหมือนกับว่ามาจำประจำอยู่ร้านเขาลูกค้าก็สั่งได้เร็วเงี้ยลูกค้าเขาก็จะกดสั่งไงเหมือนอย่างเงี้ยของเราอ่ะแถวเนี้ยถ้าเกิดไลน์แมนน้อยมันช้าถ้าเกิดสั่งอาหารแถวเนี้ยต้องไปสั่งในเมือง ร้านก็สมนาคุณให้ไลน์แมน เออ
ร้านคนเยอะ
อืม
ไม่น่าทำทันเลย
แต่อาหารเขาทำไวนะให้หนูไปกินอ่ะแม่ครัวเขาน่าจะเยอะ ไปกินกลางวันคนก็เยอะ
อ๋อแต่ปอมไม่เคยไปเหรอ
บอลไปหลายรอบแล้ว เตี่ยไม่เคยไปแล้วก็คุณนั่นแหละ
อืม
ถึงอยากพาไป เขาเคยไปกันมาหมดแล้ว
อืมไม่ค่อยเอาไม่ก็ ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ มันกินจนมันบางทีมันมันเบื่อไปตอนนั้นก็สั่งแต่ กุ้ง เมื่อคืนก็กิน แกงส้มกุ้ง แต่เขาทำอร่อยนะ ถ้ามีไข่เจียวแจ่มเลย จะไปร้านอาหารก็ไปสั่งไข่เจียวก็ไกลอยู่
แม่มองหน้า
ถึงว่า
<laughs>
เราว่า คือคนเราอะกินไม่เหมือนกัน อย่างเช่นตัวผมเนี่ยผมจะเล่าให้ฟัง เวลาผมกินข้าวนะ ผมจะกินแค่กับข้าวอย่างเดียวหรือสองอย่างแค่นั้นเอง ถ้าอย่างเดียวคืออะไร สมมติว่ามีแกงเป็ดอย่างเงี้ย ผมจะกินข้าวกับแกงเป็ดอย่างเดียวเลย หรือไม่ก็ไข่เจียวนะถ้าสมมติว่ามีแกงเป็ดมีไข่เจียวอย่างเงี้ยก็จะกินสองอย่างควบคู่กันอยู่อย่างเงี้ยถ้ามีต้มจืดผมก็ไม่กินต้มจืดนะเพราะอะไรเพราะว่า พอเราไปตักต้มจืดกินปุ๊บอะ รสชาติแกงเป็ดในปากเรามันหายไปอะแล้วเราเหมือนต้องมานั่งเริ่มต้นใหม่ว่าเออเนี่ยได้กินแกงเป็ดอีกแล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราได้กินแกงเป็ดแกงเป็ดไข่เจียวแกงเป็ดไข่เจียวมันจะรู้สึกเออเฮ้ยมันอร่อยแบบอร่อยแบบตลอดเวลาพอเราไปกินต้มจืดปุ๊บมันชะงักทันทีเลยมันรู้สึก เฮ้ยมันมันไม่อร่อยอีกแล้วอะ พอกลับมากินแกงเป็ดมันมันจะรู้สึกมันไม่อร่อยทันที ผมก็จะกินแบบนั้นอะ จะมีความรู้สึกว่ากินอะไรก็จะกินแบบอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยถ้ากับข้าวหลายๆอย่างก็ก็กินไม่เป็น <laughs> ก็สั่งมาหลายอย่างก็กินกินไม่ไม่ได้ก็จะกินแค่สองอย่างอยู่แค่นั้นเอง แกงส้มก็ต้องแกงส้มกับไข่เจียว เหมือนว่า ตอนเด็กๆอ่ะกับข้าวที่บ้านก็จะเป็นแบบอย่างเดียวสองอย่างอยู่แค่นั้นน่ะ แม่เขาก็จะทำอย่างสองอย่างแล้วเราก็จะกินแบบอย่างนั้นน่ะจนชินบางทีก็ แต่แม่เขาจะจับคู่กันไง แกงก็ต้องมีไข่ทอดอะไรอย่างเงี้ย อืมถ้าจะมีพวกต้มจืดเลียงอะไรประมาณนี้ก็อีกอย่างหนึ่งกับข้าวก็จะไปอีกแนวหนึ่ง เขาจะจับคู่กัน เราก็เลยรู้สึกว่า เวลากินแกงเป็ดมันก็ต้องมีไข่เจียวกินแกงอะไรแล้วแต่ก็ต้องมีไข่เจียวอย่างเงี้ยไม่มีไข่เจียวก็ได้หรือไม่ก็มีไข่ดาวอย่างเงี้ย ก็จะมีความรู้สึกว่า ก็กินแกงด้วยกินต้มด้วยต้มจืดต้มยำอะไรเงี้ยไม่เข้ากัน มันทำให้ปากเรารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้รสชาติแกงเป็ดมันหายไปอะไรเงี้ย แล้วเราจะมากินอีกรอบนึงแกงเป็ดมันก็ไม่อร่อยแล้วอะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าเรากินแกงเป็ดกับไข่เจียวมันก็จะอร่อยอย่างนั้นตลอดเวลาจนกระทั่งอิ่มไปเลยกินข้าวสองจานสามจานก็จะอิ่มไปเลย หมดละ อืม ของเขาก็อร่อยใช้ได้อยู่ แป๊บนึงนะ มันเหี่ยว ต่อไปก็เป็น อันนี้ลูกพลับ
อ่ะ <chuckles> ช้อนเอาช้อนมา
อันนี้ก็จะเป็น มะม่วง
ฮัลโหลค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นผลไม้นะครับ กินข้าวอิ่มแล้ว ก็เป็นผลไม้ต่อ <laughs> เพื่อสุขภาพ อันนี้ก็เป็นลูกพลับ แต่ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ ชุดนี้ อืม ถ้ากินอย่างจืดก่อน กินมะม่วงมันจะหวาน แต่ถ้ากินมะม่วงก่อน กินอันนี้จะจืดไปเลย แต่กินมะม่วงก่อนดีกว่า เพราะมะม่วงมันเสียไว กินมะม่วงก่อน อืม หวานมาก พอได้อยู่ อื้อหือ ไม่รู้มะม่วงยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ หวานดีนะ บางทีก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า สมัยพุทธกาลเนี่ย ใครเป็นคนแรกที่รู้ว่ามะม่วงเนี่ยมันกินได้ ใครเป็นคนแรกที่รู้ว่า ทุเรียนมันกินได้ ลูกมันมีหนามขนาดนั้นยังอุตส่าห์ไปรู้ว่ามันกินได้ อืม ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า ต้นแรกของทุเรียนที่อยู่ในโลกนี้มัน มันเกิดมาจากประเทศอะไร อยู่ที่ไหน ใครเป็นคนคิดค้น ใครเป็นคนรู้ว่ามันกินได้ทุเรียน อยากรู้เหมือนกันนะ ผลไม้ต่างๆเนี่ย ส่วนไอ้กับข้าวเนี่ยไม่งงหรอกไม่สงสัยหรอกเพราะว่า บางครั้งกับข้าวอ่ะมนุษย์เรามันประยุกต์ทำกันเอาเอง เมนูนั้นเมนูนี้อะไรเงี้ย มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยอะไรเงี้ย แต่ว่าไอ้ผลไม้นี่สิงง ไอ้คนแรกที่มันรู้ว่านี่คือมะม่วงที่กินได้มันคือใครวะ
ลืมเอาเม็ดมาให้
หวานนะพันธุ์อะไรนะ
ไม่รู้ลูกใหญ่ๆอ่ะ คงเหมือนต้นนี้แหละ เก็บไว้อยู่สองเม็ดเนี่ยลืมเอามา เดี๋ยวจะแห้ง
เอาไปปลูกริมแดน
อืม อย่าริมมาก <laughs> เดี๋ยวคนเด็ดง่าย <laughs> เออ
เดี๋ยวมันข้ามไปข้างบ้าน ข้ามไปข้างบ้านเดี๋ยวเขาก็ตามกฎหมายแล้วเขาเขาเก็บได้ แต่เขาโค่นไม่ได้ เขาโค่นเขาต้องขอเรา ตัดกิ่งทิ้งอะไรเงี้ย ก็ต้องขอเรา แต่ถ้าเขาเก็บลูกเก็บได้แบ่งกันกิน เขาจึงบอกว่าสมานฉันท์กันไงต้นต้นมันต้นมะพร้าวพี่จึงปลูกมาแบบ ไม่ให้เข้าเขตกันให้มันห่างสองเมตร
อืม
ยังไงมันก็ แต่ถ้ามันร่วงอ่ะมันก็มีไหลตกคูเพราะตรงนั้นมันเป็นคูน้ำอยู่แล้วไม่เป็นไร
อืม
ก็อยู่ในที่วาง ตรงคูน้ำ แต่มะพร้าวน้ำหอมไม่ไม่เท่าไหร่หรอกลูกไม่ใหญ่ อีกห้าปี คาดว่าที่นี่จะมีมะพร้าวน้ำหอมเอาไว้ต้อนรับลูกค้า มาทำรถที่อู่ปาริชาติพลอก็เดี๋ยวจะมีมะพร้าวน้ำหอม เป็นของสมนาคุณแล้วกัน เพราะมะพร้าวน้ำหอมน่าจะกินง่ายที่สุดแล้ว เดี๋ยวนี้ก็แพงนะลูกสิบกว่าบาท ขายตามทั่วๆไปสามสิบสามห้านะ ผมว่าอีกห้าปีนี้มันคงจะราคาน่าจะลูกยี่สิบสามสิบสี่สิบอะไรประมาณนี้นะ ต้นมะพร้าวน้ำหอมอยู่ฝั่งนี้ประมาณเก้าต้นสิบต้น โตแล้ว ปลูกไม่ถึงปีเนาะ ไม่ถึงหรอก
อืมไม่ถึง
มันโตดีมากเลย น้ำก็ ลดบ้างไม่ลดบ้าง ปวดเยี่ยวก็ไปเยี่ยวลดบ้างอะไรเงี้ย ใส่ปุ๋ยมันหน่อย มันก็โตดีนะ มันจะออกใบเหลืองๆหน่อยในช่วงหน้าแล้งอ่ะแต่เดี๋ยวหน้าฝนมันก็เขียวมันก็พุ่งไว แต่ว่า ผมก็จะดูแลเลยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยขออนุญาตเตี่ยละเตี่ยบอกลุยได้เลยก็เตี่ยยังไม่ได้คุยกับเตี่ยหรอกแต่เตี่ยก็คงเห็นแล้วแหละน่าจะเห็นว่าเราซื้อต้นนี้มา ก็เตี่ยให้เคลียร์พื้นที่ตรงนี้แล้วเดี๋ยว ปลูกมะพร้าวหมดไป ทุเรียนแล้วว่าจะอีลังกองแกง <coughs> ทุเรียนมะพร้าวหมดเลยเป็นดงมะพร้าวอีกห้าปีตรงนี้จะกลายเป็นสวนมะพร้าว ข้างในนู่นก็ เดี๋ยวปลูกตรงนี้เสร็จ เดี๋ยวข้างในนู่นน่ะ เดี๋ยวค่อยๆเอามาลง ข้างในนู่นจะเป็นพื้น พื้นท้องนา เป็นที่ทรายดินร่วน แต่พื้นตรงเนี้ย พื้นตรงเนี้ยมันไม่เหมาะกับปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งเลย นอกจากมะพร้าวผมมองแล้ว เพราะว่ามันเป็นพื้นแบบ พื้น พื้นดินถมอะ มันไม่ค่อยเก่งนะครับ การปลูกต้นไม้ต้องเอาดินมาปลูกข้างหน้า รากต้นไม้มันเดินช้า แต่ยกเว้นมะพร้าว รากมะพร้าวนี่มันไปไกลมาก รากมะพร้าวนี่มัน
กินเลยกิน
รากมันเล็ก มันก็ชอนชัยไปเรื่อย ตามภาษาและรากมันแข็งมาก คุณสังเกตดูไหมว่า ต้นมะพร้าวนี่มันสูงขนาดไหน มันยังไม่ล้มเลย ไม่ล้มนะครับ เพราะรากมันไปไกลมาก ไม่ว่า พอละ ไม่ว่ามันจะอยู่ที่ทราย อยู่ที่อะไรก็แล้ว แต่มันจะไม่ล้มเลย เพราะรากมันไปไกลมาก แล้วดูผัก ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะ
อืมมันหมดหน้ามาแล้วมันหมดหน้ามาแล้ว
ที่ต่างหากที่ซื้อมา เนี่ย แข็งว่ะ แต่ไม่ค่อยหวาน โอ้โห ว่าแล้วเมื่อกี้กินไอ้นี่อย่างหวาน กินไอ้นี่ปุ๊บจืดเลย
หมดหน้ามาแล้วด้วย
เดี๋ยวกินข้าวอิ่มจะไปขึ้นแผงอะ เดี๋ยววันนี้อาจจะงดรับโทรศัพท์ชั่วคราว เพราะว่าผมต้องไปถ่ายที่ ขับฟอร์ด หกหกหนึ่งศูนย์ ให้ดู ไปแล้วอิ่มแล้ว ไม่ต้องหลบด้วย คนสวยต้องหลบด้วยเหรอ ฟอร์ดคันนี้ครับ <coughs> แต่เดี๋ยวต้องไปขึ้นแผงก่อน บ๊ายบาย